สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายสนุกๆด้วยกันนะคะ คลิปนี้บริหารลดหน้าท้องในแบบท่ายืนกันนะคะ ง่ายทุกท่าค่ะ มาก่อนที่จะเริ่มการ warm up กันสักนิดก่อนนะ หมุนไปข้างหน้าค่ะแขน 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 ไปแขนไปอีก 1 สลับเลยเนาะ2ขาด้วย 3 4ขอ8นะคะ 5 6 7 และ 8 มาเลยเนาะสำหรับท่าที่ 1 ง่ายๆเลยนะคะเราหมุนไปแบบนี้ หมุนไปด้านล่าง วิงแขนไปด้านล่างนะคะพร้อมทั้งค่ะเอาขาเนี่ยไขว้ไปด้านหลัง นะแบบนี้เลย สลับไปเลยค่ะ สลับไปเลยซ้ายขวาแบบนี้นะคะได้ทุกส่วนเลยไม่ใช่แค่หน้าท้องอย่างเดียวเนาะทุกส่วนเลยค่ะแล้วก็บริหารแกนกลางลำตัวด้วยหน้าท้องด้วยแขนขาได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนทำสักประมาณ1นาทีนิดๆแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่ากันค่ะพร้อมนะ1 2 3ไปค่ะ ไป หมุนไป 3 4 5 6ค่อยๆทำนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกทีค่ะ20โอเคเป็นไงคะท่าแรกง่ายๆเลยเนาะต่อไปนะคะดึงเข่าขึ้นมาแบบนี้ค่ะทีละฝั่งก่อน ตั้งท่าแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ดึงเข่าขึ้นมา ช้าๆทรงตัวให้ดีนะคะ ปึ๊บแบบนี้ทีละฝั่งก่อนนะคะข้างเดียวกันกับกิ๊กก่อนได้เลยนะคะมาสัก20 ครั้งค่ะเตรียมตัว1 2 3ไป 1 2 3 4เหมือนจะเป็นซูเปอร์แมนเลย <laughs> ตั้งท่าเลยนะคะ6 7 8 9 10แล้วค่ะไป11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งค่ะ20เก่งมากเป็นไงคะเมื่อยขาด้วยเนาะ <laughs> เล่นหน้าท้องแล้วก็โดนขาด้วยนะคะฝั่งนี้ค่ะเตรียมตัว เป็นซูเปอร์แมนเลยแล้วดึงขาขึ้นมานะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีก5ที16 17 18 19อีกทีค่ะ20เก่งมากเป็นยังไงคะ ปวดขาด้วย <laughs> ร้าวขาด้วยแล้วก็ตรงนี้นะคะฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวไปด้วยเนาะมีหน้าท้องที่กระชับด้วยแกนกลางเราก็แข็งแรงด้วยนะคะต่อมาค่ะต่อไปเอาแบบ4จังหวะเลย1 2ดึงเข่า3และ4นะ1 2 3และ4ไม่รีบนะคะค่อยๆทำเนาะงั้นเดี๋ยวเวียนหัวค่อยๆทวิสไปเบาๆพร้อมนะเดี๋ยวกิ๊กไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ เตรียมตัว1 2 3ไป1 2 3 4 1 2 3และ4ประมาณนี้เนาะ1นาทีนะคะ ท่านี้ ไปค่ะ4จังหวะค่ะ ไป หมุนไป ดึงเข่า ดึงเข่า ไปฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้ดึงเข่าค่ะ ดึงเข่า ไป หมุน ดึงเข่าขึ้นมาดึงเข่าขึ้นมา ไปค่ะยิ้มไปด้วยกันค่ะมีความสุขไปด้วยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ สนุกสนานกับการออกกำลังกายค่ะไป หมุน ดึง ดึงไปทางนี้หมุน หมุน ดึงค่ะ ดึงไป บริหารหลังไปด้วยเนาะ แขนไหล่ด้วยค่ะดึงขา ดึงขาไป ต่อค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาขออีกชุดหนึ่ง1 2 3และ4เยี่ยมมากเป็นไงคะท่านี้สบายสบายหลายคนแบบอุ้ยสบายค่ะเมื่อกี้ไม่ยากเลยดีมากเลยนะคะอ้าวต่อไปค่ะ กางแขนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แตะ สลับขา สลับเลย มือซ้ายแตะเท้าขวามือขวาแตะเท้าซ้ายไม่ต้องถึงปลายเท้าก็ได้เนอะเอาที่ไหวนะคะกิ๊กก็ถึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าไหวถึงขนาดไหนก็เอาเท่านั้นก่อนเนาะยังไม่ต้องฝืนค่ะ พร้อมนะคะ ทำฝั่งนี้ก่อนนะ ขอ20ค่ะซ้ายขวานับเป็น1ครั้งนะคะท่านี้เนี่ยทุกส่วนเลยแขนขาหน้าท้องหน้าท้องตรงนี้ด้วยนะหน้าท้องล่างนะคะมาค่ะ พร้อม1 2 3ไป1 2 3 4ตรงตัวดีๆนะคะ5 6 7 8แล้ว ต่อค่ะ9 10 11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ16 17ไป18 19และ20เก่งมากค่ะได้ทุกส่วนเลยชอบมากเลยนะคะท่านี้ก็สนุกดีค่ะต่อไปนะคะ โค้งมือแบบนี้เหมือนเราไปเล่นแบบพวกบัลเล่ต์อย่างเงี้ยพวกเต้นบัลเล่ต์เนาะ ก็ดึงเข่าขึ้นมา โค้งไปแล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาที่ละฝั่งก่อนนะคะขอฝั่งละ20ครั้งไม่ต้องรีบเนาะช้าๆเหมือนเช่นเคยช้าแต่ชัวร์นะคะพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2หายใจเข้าหายใจออกค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้บริหารในส่วนของเอวข้างนะคะ11ขาด้วยแขนด้วยค่ะ12 13 14 5 16อีก4ครั้งแป๊บเดียว17 18 19อีกที่หนึ่งและ20เก่งมากเป็นไงคะ ง่ายเนาะมาค่ะ แค่ท่านี้เหงื่อเริ่มมาแล้วเหงื่อฉ่ำแล้วนะคะ มาเหมือนเดิมเลย แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ฝั่งนี้ต่อเนาะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วค่ะครึ่งทางแล้วนะ11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ16 17 18 19อีกทีหนึ่งและ20เก่งมากค่ะมาหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจยาวๆหายใจเข้าอีกทีหนึ่ง หายใจยาวๆเลยเก่งมากเดี๋ยวดูกิ๊กทำท่าต่อไปก่อนเนาะพุ่งไปแบบนี้ค่ะผลักออกไป ผลัก1 2 3และ4อ่ะท่านี้ออกสเต็ปเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ก็แบบว่าไม่ได้เร็วมากจนเกินไปบอกว่าพี่ๆคงจะทำตามกันทันนะคะไป1 2 3 4แบบนี้นะคะอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมเดี๋ยวเอาจริงแล้วค่ะซ้อมนะท่านี้ก็ขอสักประมาณ1นาทีค่ะเตรียมตัว1 2 3ไป1 2 3และ4เก่งมากไปเลยต่อเนื่องเลยค่ะ หายใจเข้าออกได้เลยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ท่านี้ก็เป็นกึ่งคาร์ดิโอเนาะ ช่วยลดกระชับไขมันทุกส่วนค่ะ หัวใจเราได้แข็งแรงด้วยนะคะการคาร์ดิโอเนี่ยกิ๊กชอบมากๆเลยส่วนตัวนะคะ ทำอะไรก็จะไม่ค่อยเหนื่อยง่ายปอดก็แข็งแรงหัวใจก็แข็งแรงเลือดลมก็ไหลเวียนดีค่ะ ไป ลงลง ขึ้นขึ้นไปค่ะ ต่อเลยต่อเนื่องเลยโอ้โห เหงื่อไหลแล้วนะคะที่หน้า เยี่ยมเลยสดชื่นมากค่ะ ไป ไป มีคุณพี่มาเล่าให้กิ๊กฟังนะบอกว่า น้องกิ๊กพี่ชอบออกกำลังกายนะคะ แต่พี่ขี้เกียจอยู่แค่อย่างเดียวเลยสระผม เข้าใจเลยค่ะพี่เพราะว่าอะไรเวลาเราออกกำลังกายส่วนมากเหงื่อมันก็ออกหมดออกที่หนังศีรษะของเราด้วยถูกไหมคะก็เลยทำให้เราต้องสระผมแบบเป็นประจำประจำเลยกิ๊กก็สระทุกวันเลยค่ะพี่สระทุกวันเลย วันที่ยกเว้นเนาะวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ไม่ได้สระค่ะ แต่ส่วนใหญ่สระแบบ <laughs> ทุกวันเพราะว่าเหงื่อออกแบบโอ้โหท่วมเลยนะคะ เห็นออกทางง่ายๆด้วยกันแต่ก็หลายคนบอกเลยค่ะว่าได้เหงื่อดีมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งพอแล้วนะไป1 2 3และ4มา คุยไปออกไปเพลินๆนะคะเปลี่ยนท่ากันต่อค่ะ ทีนี้เอาง่ายๆตั้งศอก แล้วก็หมุน twist ไปข้างค่ะ twist ไปแค่นี้แค่ครึ่งวงกลม แค่ครึ่งวงกลม ไม่ต้องหมุนเร็วมากเนาะหมุนเร็วมากเดี๋ยวเวียนหัวนะคะ มา ซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1ครั้งทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอนะเตรียมตัวค่ะตั้งศอกไว้เลยท่านี้บริหารเอวค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกทีค่ะและ20เก่งมากเลยอีกขออีกท่าหนึ่งเนอะง่ายๆเลยแล้วเดี๋ยวพอแล้วค่ะเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อแล้วเพราะว่าอะไรคุยไปคุยมาจะครบ15นาทีแล้วไวมากๆเลยนะคะขอดึงเข่าขึ้นมาสลับเลย สลับเลย สลับเลยแบบนี้นะคะมาพร้อมค่ะ1 2 3 4เลยเนาะขอ20ครั้งแป๊บเดียวค่ะก่อนที่จะคูลดาวน์กันยืดกล้ามเนื้อพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4ท่านี้ก็บริหารในส่วนของหน้าท้องเนาะ ช่วงบนนะคะ ข้างล่างก็โดนค่ะเท่าไหร่แล้ว7 8 9 10ขออีก10ค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะมายืดกล้ามเนื้อกันนะคะสบายๆขอท่านี้ก่อนเลยถอดเสื้อค่ะแบบนี้ แน่สบายมากท่านี้นะคะสัก6ครั้งค่ะมา1 2 3ไป1 2 3 4 5และ6โอ้โหสบายมากเลยอะ ยืดแขนมือหน่อยนะคะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5มาขาบ้างนะคะ ถ้าทรงตัวไม่ค่อยอยู่หาอะไรเกาะเนาะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะมา1 2 3 4และ5มายืดปิดท้ายค่ะ มือแตะพื้นเนาะเกือบถึงก็ได้ค่ะมายืดค้างไว้เลย1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะมา1 2 3 4และ5เยี่ยมมากปรบมือให้เต้งหน่อยค่ะเย้ เก่งมากค่ะ